ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สถานการณ์วันนี้มีคนติดโควิดเพิ่มขึ้นอีก 3,759 คนนะครับแบ่งเป็นในเรือนจำ 1,294 ราย ยอดสะสม 144,976 รายนะครับมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม 34 รายด้วยกัน ตัวเลขสะสมของผู้เสียชีวิต 954 ราย ส่วนตัวเลขของคนที่หายป่วยกลับบ้านได้แล้ว 4,044 ราย ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ
ตัวเลขทุกตัวเลขอยากจะให้ลดลงลดลงแตะเลขศูนย์ ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้เนี่ยเรื่องของโควิดสายพันธุ์เก่ายังไม่จางหายไป
ครับ
ก็มีโควิดกลายพันธุ์มาให้เราได้ลุ้นได้ตื่นเต้นกันอีกแล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ข่าวของ BBC ไทยออกมาเปิดเผยข้อมูลค่ะว่าสำนักงานสาธารณสุขของอังกฤษออกมาแถลงนะคะว่าเขาพบเชื้อโควิดกลายพันธุ์ชนิดใหม่ในอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ก็มีการติดเชื้อในคนอังกฤษแล้วถึง109รายค่ะเขามีการตั้งชื่อให้กับโควิดกลายพันธุ์ชนิดใหม่นี้นะคะคือ VUI 21 เมษ
ครับ
02 แล้วก็ C.36.3 variant นะคะซึ่ง VUI ก็คือเขาให้เป็นชื่อแบบยังไม่เป็นทางการคือ variant under investigation คือว่าตัวเนี้ยที่ว่ากลายพันธุ์ยังเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
ครับ อ๋อจนกว่าจะมีข้อสรุปใช่ไหมครับพี่ลิซ่า
ครับ
ใช่ว่ามันจะน่ากลัวไหมหรือมันโอเคค่ะ
ครับผมทีนี้หลังจากที่อังกฤษเขามีการนำเสนอรายงานข่าวชิ้นนี้นะฮะทางด้านของอาจารย์หมอในประเทศไทยอย่างอาจารย์หมอธีรวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทย์จุฬาเนี่ยนะครับคุณหมอบอกว่าตอนนี้นะครับสายพันธุ์ที่เฝ้าติดตามเนี่ยโดยเฉพาะสายพันธุ์ล่าสุดที่เป็นข่าวในอังกฤษนั้นเริ่มมีความน่าสนใจมากขึ้นแล้วอยู่ระหว่างการรอตรวจสอบนะครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามตัวที่พบล่าสุดเป็นสายพันธุ์ C คุณหมอบอกแบบนี้นะครับขณะที่สายพันธุ์อื่นๆค่อนข้างน่าเป็นห่วงกว่านะครับเช่นสายพันธุ์อังกฤษแอฟริกาใต้บราซิล
อืม
3 สายพันธุ์นี้จัดอยู่ในหมวดหมู่สายพันธุ์
ค่ะ
B นะฮะ
ครับ
ที่น่าห่วงกว่าน่ากังวลกว่าอย่างไรก็ตามคุณหมอบอกว่าทางที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการเร่งฉีดวัคซีนเพราะคุณหมอเชื่อว่าไม่ว่าจะเผชิญกับโควิดสายพันธุ์อะไรก็ตามถ้าเราได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อยๆผ่อนหนักเป็นเบาลดความรุนแรงลดความเสี่ยงการเสียชีวิตได้นี่คือในมุมมองของอาจารย์ธีรวัฒน์จากจุฬาครับ
ค่ะ
ครับล่าสุดมีรายงานข่าวนะครับว่าทางศาสตราจารย์ดร.วสันต์จันทราทิตนะครับหัวหน้าศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีม.มหิดลนะครับก็ออกมายืนยันว่าไม่ใช่สายพันธุ์ไทยเนื่องจากเรามีการตรวจสอบพบเชื้อดังกล่าวจากผู้ที่เดินทางมาจากอียิปต์แล้วก็เข้ากักตัวใน state quarantine ตั้งแต่มกราคมต้นปีที่ผ่านมาผลการถอดรหัสพันธุกรรมพบเชื้อสายพันธุ์ C.36.3 ซึ่งไม่ใช่สายพันธุ์ท้องถิ่นที่ระบาดในไทยนะครับแต่พบใน
ครับ
state quarantine แล้วก็มีการรักษาจนหายถือว่าเชื้อเนี่ยถูกทำลายไปหมดแล้ว
อ๋อคือไม่ได้ออกไปแพร่ข้างนอกอยู่ใน SQ
ถูกต้องครับ จะบอกว่าเป็นโควิดสายพันธุ์ใดก็ตามมันจะต้องเกิดการระบาดในประเทศนั้นๆอย่างเช่นเราพบเชื้อในสถานบันเทิงภายในกทม
ครับ
จึงเป็นการระบาดแต่ถ้าพบใน state quarantine แต่ว่าไม่ได้มีการเผยแพร่ออกสู่ชุมชนก็ถือว่าไม่ใช่สายพันธุ์ท้องถิ่นนะครับแล้วก็มีการรักษาแล้วก็หายแล้วด้วยอีกทั้งผู้เดินทางคนดังกล่าวที่ถูกอ้างถึงนี้เดินทางออกจากไทยไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าก่อนที่จะไปเข้าอังกฤษ
ค่ะ
ครับ
เข้าไปแวะที่อื่นอีกหรือไม่
ค่ะ
ไอการที่จะสรุปว่าเป็นสายพันธุ์ไทยมันไม่เข้ากฎเกณฑ์ข้อนี้เพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
สบายใจตรงกันณตอนนี้นะฮะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่ใช่โควิดสายพันธุ์ไทยครับ
ค่ะแล้วก็อยู่ในสถานะที่น่าสนใจแต่ว่ายังไม่น่าวิตกนะคะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันไปแต่ว่ายังไงข่าวแบบนี้คงจะต้องคุ้นชินกันไปยาวๆเพราะว่าไวรัสมันกลายพันธุ์ตลอดเราต้องอยู่กับมันให้ได้นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ